เป็นซีเรียลที่ทำขึ้นโดยแรปพิคอนเพื่อแรปพิคอน
ถูกเลยที่มันดีกว่าหม้อทองคำตั้งเยอะ วิ
แล้วซีเรียลแบบไหนที่เอเลี่ยนชอบล่ะ โอ๊ย ฉันอยากได้ใครสักคนมาช่วยฉันเลือกซีเรียลที่ช่วยโลกได้จัง
เออเลือกฉัน เย้ ฉันเป็นเพียงแบบเดียวที่เปลี่ยนนมให้กลายเป็นสายรุ้ง
ไม่ เลือกเรา โอ้ยอเลย บับเบิ้ลบับเบิ้ลจงเลือกเรา มาช่วยโลกกันเลยสาว
เบ้อถ้าหากเธอต้องการจะช่วยโลกเธอต้องเลือกซีเรียลที่เคี้ยวเยอะๆฉัน เย้
ว้าว ปาร์ตี้ซีเรียลเต้นกันกระจาย
ๆอ้ายช่องจ่ายเงินแบบเร่งด่วน โชคดีที่ฉันหยิบของมาน้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้น ทำไมช้ากันจังเลย อืม สิบหก ยี่สิบสาม สี่สิบสี่ เจ็ดสิบแปด ชิ้น เก้าสิบสอง คนนั้นมีของตั้งหนึ่งร้อยสิบหกชิ้นงั้นเหรอ เขาต่อแถวนี้ไม่ได้นะคะ คุณคะ ผู้หญิงคนนั้นหยิบสินค้ามาหนึ่งร้อยสิบหกชิ้นแล้วต่อแถวคิดเงินด่วน เอาเขาออกไป
ไม่ใช่หน้าที่ฉัน
ผู้หญิงคนนั้นละเลยต่อกฎเกณฑ์ของร้านนี้ ซึ่งอาจจะทำให้โลกของเราต้องถูกทำลายได้เลยนะ ต้องมีสักคนจัดการกับเรื่องนี้ นี่คือยุคมืด สิ่งที่ทุกคนในเมืองนี้ต้องการ คือได้กลับบ้าน แต่ว่าทางถูกกั้น โดยเขา
<laughs> ฉันมีสินค้าตั้งหนึ่งร้อยสิบหกชิ้นเลย
มีอยู่เพียงผู้เดียวที่จะยุติเรื่องร้ายนี้ได้ ท่านหญิงบลอสซั่มแห่งนครหมูออม ไปเลยแคปเปอร์นิคัส
ฮะ
บอกมาว่าเยลลี่มันย้ายไปอยู่ที่ไหนหรือว่านายจะกินกำปั้น
ฉันชอบลูกอมกำปั้น
ฮะ งั้นฉันจะให้ลูกอมกำปั้นถ้านายบอกมาว่าเยลลี่มันอยู่ที่ตรงไหน
ก็ได้ฉันบอกแล้วฉันพูดแล้วพวกเขาย้ายมันไปที่ล็อกหกสิบสี่เมื่อกลางดึกอะเพราะอะไรฉันไม่รู้แต่ว่าฉันไม่ได้บอกเธอนะ
อยู่ล็อกที่หกสิบสี่เหรอเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมซะจริงๆเลยหกสิบสี่เป็นเลขโปรดของฉัน
นี่แล้วลูกอมกำปั้นของฉันล่ะยายคนประหลาด
ขอลูกอมเหรอ อาปากรอเลย
ห้ามใครผ่าน
ได้โปรดแม่หมดสินค้าหนึ่งร้อยสิบหกชิ้นให้เราผ่านเถิดข้ามีแค่สี่ชิ้นเอง
แค่มีแค่กระดาษชำระม้วนเดียวเท่านั้นเองนะ
อย่ากลัวประชาชน แม่มดร้ายผู้ถือครองสินค้าหนึ่งร้อยสิบหกชิ้นแค่ขอท้าทายในนามของอัศวินนครหมูอ้อม
<laughs> คิดว่าจะหยุดข้าได้เหรอเจ้าหยุดข้าไม่ได้เพราะว่าข้านั้นมีพลังแห่งสินค้าหนึ่งร้อยสิบหกชิ้นไง <laughs>